นิสสัน เอ็กเทล นะครับ วันนี้เข้ามาให้ปรับปรุงนะครับ เวลาเบรกแล้วกึกกักกึกกักนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะฮะ คันนี้รถไมล์อยู่ที่ 96,000 นะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับนิสสัน เอ็กเทล เวลาเลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะครับ เวลาที่ขึ้นนั่งและเบรกนะ มันจะดังกึกกักกึกกักนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ